นะครับจงหาพื้นที่รูปแรเงาจากภาพที่กำหนดประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าเราต้องการหาพื้นที่รูปแรเงาโดยที่โจทย์นะครับให้ข้อมูลมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคือบอกแค่ว่าเป็นรูปทั้งหมดเนี่ยเกิดจากจัตุรัสรูปเล็กที่มีความยาวด้านละ28เซนติเมตร ประมาณเนี้ย ครูครับแล้วยังไงความหมายคืออะไรความหมายคือเนี้ยขยายก่อนอ๋อ แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กๆพวกเนี้ยมันเป็น มีความยาวด้านละ28เซนติเมตรเนี่ยหนึ่งรูป เห็นไหมอันนี้ก็คืออีกหนึ่งรูป เป็น2รูปนะครับประมาณนี้นะแล้วก็เป็น3รูปนะครับ แล้วก็เป็น4รูปเป็นต้นซึ่งเราจะบอกว่าเอ้าคุณครูครับแล้วรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเอามาประกอบกันแล้วต้องการหาพื้นที่แรเงาที่อยู่ข้างในถ้าบางคนมองไม่ออกคือมันมองไม่ออกจริงๆนะแต่ถ้าเกิดใครมองพอจะมองออกอ่ะจะเห็นว่านะครับสวัสดีครับนะใครมองออกจะพอเห็นว่าเฮ้ยรูปนี้มันคืออะไร ครูครับจริงๆแล้วรูปนี้ข้างในมันเป็นอะไรที่น่ารักมากน่ารักคือยังไงรู้ไหมคือมันเป็นแค่รูปนี้ลูก ครูแบ่งออกเป็นสัดส่วนอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในสี่เหลี่ยมต้องขยายให้ดูในสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งเนี่ยข้างๆคุณเนี่ยเห็นไหมข้างๆคุณเนี่ยในรูปเนี้ยรูปเนี้ยรูปเนี้ย มันก็คือสี่เหลี่ยมข้างในแล้วในสี่เหลี่ยมแต่ละอันก็จะมีอะไรลูกครับมันก็จะมีเราเรียกมันว่าครึ่งวงกลม เนี่ยคุณครูก็มีครึ่งวงกลม เห็นไหมมีครึ่งวงกลมอ๋อแสดงว่าถ้าเราหาพื้นที่แรเงาในส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใดรูปหนึ่งได้การหาพื้นที่แรเงาทั้งหมดนั้นก็แค่เอาไปคูณ4ก็เป็นอันจบแล้วเห็นไหมนี่ก็คือให้ดูก่อนอ๋อนี่คือลักษณะของเรา แต่การจะหาพื้นที่พวกนี้เราก็ต้องไปนั่งคิดต่อว่าครูครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปข้างในเนี่ยมันจะกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ผมจะรู้ไหมแล้ววงกลมข้างในไอ้ครึ่งวงกลมข้างในเนี่ยมันจะมีความกว้างความยาวเท่าไหร่รัศมีเท่าไหร่ผมจะรู้ไหมก็ย้อนกลับไปนะสวัสดีครับน้องโอมครับย้อนกลับไปอ่านโจทย์โจทย์บอกว่าจากรูปเนี่ยมันเกิดจากจัตุรัสรูปสี่เหลี่ยมนะครับนะจัตุรัสรูปเล็กๆแต่รูปมีความยาวด้านละ28เซนติเมตรนั่นหมายความว่าคุณครูครับคำว่าจัตุรัสยาวด้านละ28เซนติเมตรตรงเนี้ยมันจะมีความยาวทั้งหมดคือ28เซนติเมตรนะครับแล้วก็ไปนั่งดูต่อแล้วก็ด้านบนคุณครูครับมันก็มีความยาว28เซนติเมตรเป็นต้นแล้วจากข้อมูลตรงนี้เราก็ไปนั่งวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดครับมาดูกัน เอื้อมา อันดับแรกครับครูต้องหารัศมีของวงกลมให้ได้อันดับ2ครูต้องหาความยาวด้านของสี่เหลี่ยมให้ได้ครูก็มานั่งดูความยาวด้านของสี่เหลี่ยมปรากฏว่าคุณครูครับตรงเนี้ย มันคือ r ครับรัศมีด้านล่างคุณครูครับด้านล่างมันคืออะไรมันคือ r คือรัศมีครับและคุณครูครับตรงนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ตรงกลางยาว 2R ครับทำไมยาว 2R ครับเพราะว่าเส้นตรงนี้น้องครับสังเกตนะครูจะให้ดูทีละจุดนะเส้นตรงนี้ คือตรงนี้มันเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมก็คือ2รัศมี 2R เท่ากับ 1D ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีการเดาเลยไม่มีการเดาไม่มีการสมมุติไม่มีการอะไรเลยนะครูครับเขียนสมการครับ r บวก 2r บวก 1r เห็นไหมอ๋อคุณครูครับแสดงว่า 1r จะมีความยาวเท่าไหร่ก็กลายเป็นจากข้อมูล 4r เท่ากับ28ครับย้าย4จากคูณไปกลายเป็นหารแสดงว่า r เดียวคือ7ครับ รัศมีคือ7ครับ r เดียวคือ7ครับเราก็ไปวิเคราะห์ข้อมูลได้ทีละส่วนทีละส่วนทีละสวัสดีครับวาวาครับสวัสดีครับสวัสดีน้องอั๋นครับนะครูครับแสดงว่า r เดียวคือ7จากข้อมูลตรงนี้ r เดียวคือ7เราจบแล้วครับ r เดียวคือ7หมายความว่าไงในรูป1รูปประกอบด้วยอะไรบ้างเขียนแยกออกมาในรูป1รูปสีเขียวประกอบด้วยครูครับสี่เหลี่ยมสีแดง1รูปครับ2คุณครูมีอะไรครับมีวงกลมอีก2วงครับบางคนถามคุณครูครูมั่วหรือเปล่าวงกลม2วงมาจากไหนผมยังไม่เห็นวงกลมเลยน้องจำไว้นะว่าครึ่งวงกลมกับครึ่งวงกลมรวมเป็น1วงกลมครับเนี่ย ครึ่งวงกลมกับครึ่งวงกลมรวมเป็น1วงกลมประกอบกันป้าม ซ้ายขวาครึ่งวงกลมกับครึ่งวงกลมรวมเป็น1วงกลมประกอบกันป้ามเพราะฉะนั้นพื้นที่แรเงาในสี่เหลี่ยม1รูปก็คือแค่นี้ครับ3ชิ้นสี่เหลี่ยมวงกลมวงกลมโดยวงกลมแต่ละวงมีรัศมี7รู้ได้ไงหามาแล้วเมื่อกี้ นะครับรัศมี7วงกลมนี้รัศมี7ส่วนสี่เหลี่ยมนั้นยาวด้านละ 2r ซึ่ง 1r คือ7 2r คือ14ครับแสดงว่าอันเนี้ยกว้าง14ยาว14หาพื้นที่3ก้อนนี้บวกกันครับก็จบแล้วครับ ทันไหมสวัสดีครับน้องกรณ์ชนกครับ <laughs> นะจ๊ะสวัสดีนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลาสนะครับอ้าววาวาตอบขอไข่ครับนะใครตอบข้อไหนก็ว่ากันมาเห็นไหมโอวาตอบขอไข่1424นะถูกหรือเปล่าเอ่ยวาวาคุณก็ไปนั่งดูอ๋อ1อันนะวาวาขาปรากฏว่าอันเนี้ย14คูณ14 14คูณ4ก็มีผลลัพธ์196เป็นต้น นะจ๊ะ วงกลมรัศมี7ครูสอนอยู่บ่อยครั้งประจำและสั่งให้ทุกคนจำว่าวงกลมรัศมี7จะมีพื้นที่154แสดงว่าอันนึง154อีกอันนึงก็154เหมือนกันอันนี้คือจำเลยนะทำไมครูบอกว่าบางคนมาเพิ่งเจอครูติครั้งแรกทำไมครูติสอนให้จำแบบนั้นจะบอกว่าไอ้หนูสูตรพื้นที่เราสอนกันเป็นร้อยรอบแล้วค่ะพาย r กำลังสองค่ะแต่ครูบอกว่าน้องจำไว้นะในเรื่องของป .6 เข้าม .1 หรือประถมปลายสอบเรื่องวงกลมนั้นเขาจะเอาวงกลมที่มีรัศมี7หน่วยออกมาประยุกต์ในการออกข้อสอบบ่อยมาก ไม่7ก็14บ่อยมากแต่ถามว่าอย่างอื่นมีไหมมันก็มีแต่วงกลมรัศมี7ออกข้อสอบบ่อยเพราะถ้าเกิดน้องจำได้น้องก็จะลดขั้นตอนการคิดลงไปรู้เลยว่าอ๋อวงกลมรัศมี7พื้นที่154เส้นรอบวงเศษ4รู้เลยจำได้จำครับนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเป็น100นะครับพื้นที่สี่เหลี่ยม196ครับพื้นที่วงกลม154กับ154แสดงว่า1สี่เหลี่ยมก็มีพื้นที่คือ196บวก154บวก154ครับก็บวกให้ดูเห็นเลยอันนี้คืออันเดียวนะก็เลยกลายเป็น6บวก4เป็น10 10บวก4กลายเป็น14ครับใส่4ทด1ครับ นะ9บวก1เป็น10ครับบวกอีก5ครับอีก10ครับเป็น20ครับใส่0ทด2ครับ2 3 4 5ครับ504ครับแสดงว่าคุณครูครับพื้นที่1อันมีพื้นที่504ตารางเซนติเมตรครับโจทย์ถามแล้ว4รูปมีค่าเท่าไหร่จบแล้วครับแนวคิดก็คือเอา504เนี่ยคูณเข้าไป4อัน ก็เป็นอันจบนะดังนั้นคำตอบข้อนี้เลยกลายเป็น4คูณ4เป็น16ใส่6ทด1ครับ4คูณ0ครับทดอีก1กลายเป็น1ครับ4 5 20คำตอบครับพื้นที่แรเงาทั้งหมดตอบข้อคอควายครับข้อนี้1ข้อครับ